ให้ตายสิ พอเรื่องเมื่อคืนแท้ๆเลยทำเอานอนไม่หลับจนถึงตอนนี้ ไหนๆก็เช้าแล้วตื่นมันเลยแล้วกัน อาบน้ำซะหน่อยเผื่อจะหายเบลออ่าค่อยสดชื่นขึ้นมาหน่อย หาอะไรรองท้องหน่อยดีกว่า เหลือสำหรับเช้านี้พอดี จะว่าไปป่านนี้พี่ก็จะตื่นหรือยังนะข้าวเช้าล่ะจะมีอะไรกินไหมนะ จะว่าไปคิดถึงทำไม พี่เขาโตแล้วไม่ใช่เด็กๆซะหน่อย อ่านหนังสือของเราดีกว่า ดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว จะว่าไปแล้วก็นึกถึงตอนเราติว phonetic ให้พี่ก้าวเหมือนกันแฮะ <laughs> ตอนนั้นกว่าจะยอมมานั่งติวดีๆได้ แต่ก็น่ารักดีนะ น่ารักบ้าบออะไรล่ะ แล้วนี่เราเป็นอะไรตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว หยุดคิดถึงพี่ก้าวไม่ได้เลย อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องแล้ว วันนี้จะนอนเล่นมือถืออย่างเดียวจะได้เลิกฟุ้งซ่าน ไหนดูซิในอินสตาแกรมมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไอเอแค่ทำหน้าตาทุเรศทุเรศลงอีกแล้วอ่ะบ้าบอชะมัด จะว่าไปแล้วพี่ก้าวก็สวยจริงๆนะ หน้าคมแบบนั้น หุ่นแบบนั้น แล้วก็โดยเฉพาะดวงตาถ้าเผลอจ้องนานเกินไป ก็รู้สึกเหมือนโดนสะกดทำให้ละสายตาไปไม่ได้เลย มีเสน่ห์จังนะ น่าหมั่นไส้จริงๆ เดี๋ยวสิ แล้วมันกลับมาที่พี่ก้าวอีกได้ยังไงล่ะ พอแล้วเลิกเล่นโซเชียลนอนฟังเพลงเฉยๆดีกว่าแต่ว่าไปแล้วเพลงแนวบอสซ่าแบบนี้ ก็น่าจะเข้ากับเนื้อเสียงของพี่ก้าวอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเอามาร้อง cover จะต้องดังพลุแตกแน่ๆ โอ้ย กะอีแค่จูบกันทำไมถึงต้องเป็นบ้าขนาดนี้ด้วยนะ ก็แค่ผิวหนังสัมผัสกันเลิกบ้าได้แล้วจิรดา เอ๊ะ น้องกี้ เอ๊ะ พี่ก้าวมาได้ไงอะ ถึงขั้นเห็นภาพหลอนแล้วเหรอ พอกันที อยู่ท่านี้แหละจะได้เลิกฟุ้งซ่านสักที จะว่าไปก็ตลกเป็นบ้าเลย ทั้งๆที่อยู่ข้างห้องกันแท้ๆแต่เรากลับหยุดคิดถึงพี่ก้าวไม่ได้เลย ทำไมกันนะ เมื่อวานทำไมถึงทำแบบนั้นลงไปนะ เพราะบรรยากาศพาไปงั้นเหรอ หรือว่าเพราะรู้อยู่แล้วว่ายังไงน้องก็ไม่ปฏิเสธ หรือว่าจริงๆแล้วเราก็สนใจน้องกี้อยู่เหมือนกันนะ แต่ทำไมกันล่ะ ทั้งๆที่เราไม่ได้ชอบแนวนี้เลยแท้ๆคนที่เราชอบต้องหน้าตาแบบมินต่างหาก แบบพี่ไมค์ด้วยต้องแบบนั้นต่างหาก ถ้าอย่างนั้นกับน้องกี้เราจะเอายังไงต่อไปดีนะ เราชอบน้องกี้จริงๆแล้วงั้นเหรอ แล้วมันมากพอหรือเปล่า มากพอที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือว่ามากพอที่จะปล่อยมือจากทุกๆคน หรือว่าเป็นแค่ความแปลกใหม่ หรือพอน้องกี้ก็คอยดูแลเราแบบที่ไม่มีใครทำ เราก็เลยเกิดหวั่นไหวขึ้นมา ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก้าว เพราะแบบนี้เลยอยากไปเจอหน้าอีกหน่อย เพราะถ้าเห็นหน้าแล้วอาจจะได้คำตอบก็ได้ น้องกี้ ว่าจริงๆแล้วเราชอบเด็กนี่มากแค่ไหน